สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขากลับมาพบกับป้าแนนซี่ที่ช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้ามีเรื่องใกล้ตัวมากๆ มาชวนคุยค่ะ เป็นคำถามที่หลายคนชอบถามป้ามานักต่อนัก นั่นก็คือ ป้าแนนซี่คะ กินไข่ต้มวันละสองฟองทุกวันติดต่อกันเป็นเดือนเนี่ย จะเป็นอะไรกับไตไหมคะฮันแน่ หลายคนคงเคยสงสัยกันใช่ไหมคะ วันนี้ล่ะค่ะ ป้าแนนซี่จะมาคลายข้อสงสัยแบบหมดเปลือก ฟังให้ดีๆนะคะ เพราะเรื่องไตเนี่ยสำคัญมาก กินไข่ทุกวันไตจะพังไหมนะ คุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ไตยังแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับไต การกินไข่ต้มวันละสองฟองทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยสบายมากค่ะ ไม่มีผลเสียกับไตโดยตรงเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอคะ มาค่ะ ป้าจะเล่าให้ฟัง โปรตีนจากไข่ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ไข่สองฟองให้โปรตีนประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กรัมเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณโปรตีนที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวัน ไตของเรานะคะ เหมือนโรงงานน้ำดีประจำตัว ที่ออกแบบมาให้กรองของเสียจากโปรตีนได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว ถ้าไตยังฟิตอยู่ การจัดการกับโปรตีนแค่นี้ถือเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บเลยค่ะ เรื่องคอเลสเตอรอลในไข่หายห่วงได้เลยค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะกลัวไข่เรื่องคอเลสเตอรอลกันมากใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้วิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์แล้วค่ะว่าคอเลสเตอรอลที่เรากินเข้าไป ไม่ได้ส่งผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมากเท่าที่เราเคยเชื่อกันหรอกค่ะ ร่างกายเราฉลาดค่ะ เขามีกลไกควบคุมของเขาเอง การกินไข่ในปริมาณที่พอเหมาะจึงไม่ค่อยเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งอาจส่งผลถึงไตในระยะยาวได้ สบายใจได้เลยนะคะ ไข่ต้มคือแหล่งสารอาหารชั้นยอด ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ไข่ต้มเนี่ยเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารดีๆ เยอะแยะไปหมด ทั้งวิตามินหลากหลายชนิด แร่ธาตุจำเป็น อย่างซีลีเนียม ไอโอดีน แถมยังมีโคลีนที่บำรุงสมอง และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราด้วยนะคะ สารอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยรวม รวมถึงสุขภาพของไตเราทางอ้อมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ฟังแล้วหายกังวลไปเยอะเลยใช่ไหมคะ จำไว้นะคะ ถ้าไตยังดีอยู่สบายใจได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะเหมือนกันนะ ฟังป้าแนนซี่แล้วอย่าเพิ่งเผลอตัวเผลอใจไปคิดว่า งั้นก็กินอะไรก็ได้สินะคะ เพราะเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมีความเฉพาะเจาะจงกับแต่ละบุคคลค่ะ มีบางกลุ่มคนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ และการกินไข่ต้มวันละสองฟองทุกวัน อาจจะต้องคิดให้ดีกว่าคนทั่วไปค่ะ นั่นก็คือ คุณผู้ชมที่เป็นโรคไตเรื้อรัง ซี เค ดี ในระยะปานกลางถึงรุนแรง กลุ่มนี้ล่ะค่ะ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลย เพราะไตทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว การบริโภคโปรตีนมากเกินไป แม้จะมาจากไข่สองฟองก็ตาม อาจไปเพิ่มภาระให้ไตที่กำลังอ่อนล้าอยู่ ทำให้ของเสียอย่างยูเรียหรือครีแอตินีนค้างสะสมในเลือดสูงขึ้น ซึ่งอาจเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นไปอีกได้ คุณหมอหรือนักโภชนาการมักจะแนะนำให้กลุ่มนี้จำกัดปริมาณโปรตีนที่ได้รับจากอาหารในแต่ละวันนะคะ คุณผู้ชมที่เป็นเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงที่คุมน้ำตาลคุมความดันไม่ได้ สองโรคนี้ล่ะค่ะ เป็นสาเหตุตัวร้ายอันดับต้นๆที่ทำให้ไตพัง ถ้าคุมไม่ได้ไม่ดูแลตัวเอง การกินไข่ต้มอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ส่งผลโดยตรง แต่ถ้าไปรวมกับอาหารอื่นๆที่มีไขมันสูง โซเดียมสูง ก็อาจส่งผลให้หลอดเลือดแข็งตัว เลือดไปเลี้ยงไตไม่ดี ซึ่งจะทำให้ไตแย่ลงไปอีกในระยะยาวได้ค่ะใครที่ดื่มน้ำน้อยมากๆเป็นประจำ อันนี้ก็สำคัญนะคะ ถึงแม้ไตจะดีอยู่แล้ว แต่ถ้าดื่มน้ำไม่พอ ไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นในการกรองของเสียด้วยนะจ๊ะ แล้วเราจะดูแลไตของเราให้ดีไปนานๆได้ยังไง คุณผู้ชมคะ สุขภาพที่ดีเนี่ยเริ่มต้นที่จานข้าวของเรานี่แหละค่ะ ป้าแนนซี่ขอแนะนำแบบนี้เลยนะคะ ไปตรวจสุขภาพไตบ้างนะคะ ไม่ต้องรอให้มีอาการค่ะ การไปตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เช็คค่าไตบ้าง จะทำให้เรารู้สถานะของไตตัวเอง และดูแลได้ทันท่วงทีค่ะ ปรึกษาคุณหมอหรือนักโภชนาการ โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ชมเป็นโรคไต เบาหวาน หรือความดันโลหิตสูงค่ะ คุณหมอจะช่วยวางแผนการกินที่เหมาะกับร่างกายเราที่สุด เพื่อให้ไตของเราอยู่กับเราไปนานๆนะคะ กินอาหารให้สมดุลค่ะ ไข่ต้มสองฟองเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ค่ะ แต่เราต้องดูภาพรวมของอาหารที่เรากินในแต่ละวันด้วยนะคะ เน้นผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ลดอาหารแปรรูป เค็มจัด หวานจัด มันจัด รับรองว่าดีต่อไตแน่นอนค่ะ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ สำคัญมากๆเลยนะ ดื่มน้ำสะอาดให้ได้ประมาณ แปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน เพื่อช่วยให้ไตทำงานได้คล่องตัว และขับของเสียออกไปได้ดีขึ้นค่ะ สรุปแล้วนะคะคุณผู้ชมขาการกินไข่ต้มวันละสองฟองทุกวันนานหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับคนไตปกติค่ะ แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัว หรือมีข้อสงสัย ก็อย่าลืมไปปรึกษาคุณหมอ หรือนักโภชนาการนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนค่ะ หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากเรื่องเล่าของป้าแนนซี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่อง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากป้าแนนซี่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ป้าแนนซี่ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ